ปัจจุบันที่เกิดการเผชิญหน้า อาจจะนำไปสู่ความเสียหายในทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่า ผู้บริหารประเทศคือรัฐบาล ไม่มีทัศนคติและวิธีการที่บริหารเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นวันนี้สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์อยากจะเรียกร้องก็คือประการแรก ขอให้ทุกฝ่ายได้ช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ การเผชิญหน้าในปัจจุบัน โดย ปฏิบัติตาม แนวทางที่ถูกต้อง และหลีกเลี่ยงความรุนแรงในทุกรูปแบบ ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้ปัญหานั้นลุกลามบานปลายออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประการที่สองก็คือ ในส่วนของรัฐบาลนั้น ต้องมีความอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ และไม่มีเหตุผลใดๆที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมาบังคับให้ประชาชนคนไทยมีความรู้สึกต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย และนำไปสู่การเผชิญหน้าหรือความรุนแรงเพิ่มขึ้น และพรรคประชาธิปัตย์พร้อม หากรัฐบาลมีการใช้ความรุนแรงนั้นที่จะยืนเคียงข้าง ประชาชนผู้บริสุทธิ์ และประการที่สามประการสุดท้ายก็คือว่า ในการคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆนั้นพรรคประชาธิปัตย์ยังยึดมั่นให้การเปลี่ยนแปลงและการคลี่คลายทุกอย่างนั้นเป็นไปในกรอบของรัฐธรรมนูญและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับนี่คือข้อเรียกร้องที่พรรคประชาธิปัตย์มีต่อทุกฝ่ายในสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ ที่จริงถ้าเราจะใช้เวลาในการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์หรือสาเหตุต่างๆเนี่ยเราจะใช้เวลาได้อีกมากนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้สถานการณ์เฉพาะหน้าสิ่งที่สังคมต้องการที่สุดก็คือการคลี่คลายวิกฤตการณ์ของการเผชิญหน้าในครั้งนี้และนี่คือจุดยืนของของพรรคประชาธิปัตย์ต่อสถานการณ์ในปัจจุบันครับ
ขยายความนิดนึงได้ไหมคะที่บอกว่าพร้อมจะออกมายืนเคียงข้างประชาชนนี่คือหมายถึงยังไง
ก็นั่นหมายความว่าถ้าถ้ารัฐบาลปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความรุนแรง บนความไม่ถูกต้องนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องปกป้องพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ครับ
วิธีการที่พรรคจะดำเนินการคือ
คือก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่ารัฐบาลมีการดำเนินการอย่างไรแต่อย่างที่ย้ำอีกครั้งนะครับคือผมอยากเห็นภาพของรัฐบาลที่แสดงออกถึงการเป็นผู้บริหารประเทศจริงๆ การเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยนอกจากควบคุมสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็พึงที่จะต้องมีมาตรฐานที่สูง และก็แสดงออกถึงความห่วงใยความอดทนต่อสถานการณ์ต่างๆและที่สำคัญก็คือว่าต้องให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
แต่ตอนนี้มีการขีดเส้นตายมาจากทางตำรวจแล้วว่าภายในหกโมงเย็นนี้เนี่ยจะมีการเข้าไปสลายกลุ่มผู้ชุมนุมตามสถานที่ราชการต่างๆ
ผมคิดว่าการขีดเส้นตายหรือการที่จะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นเนี่ย ไม่ไม่สามารถที่จะเป็นทางออก แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับฝ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นหนทางที่ถูกต้องกว่าก็คือว่า รัฐบาลเองก็ต้องพยายามหาทางสื่อสาร โดยเข้าใจสถานการณ์ปัญหาและความรู้สึกนะครับเรากำลังพูดถึงคนจำนวนมากนะครับที่ เอ่อ เราอาจจะไม่พูดถึงว่าทุกคนแต่ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากที่เป็นหลักแสนเนี่ย ก็ออกมาด้วยความเชื่อด้วยความคิดที่มีความสุจริตใจ และก็มีความตั้งใจในการต่อสู้นะครับซึ่งตัวเขาเองไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรโดยตรงเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ปฏิบัติด้วยความอดทนแล้วก็ต้องพร้อมที่จะทบทวนตัวเองด้วย ว่า สถานการณ์ที่มันลุกลามมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วสาเหตุต่างๆที่เป็นที่มาของความขัดแย้งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยยังยืนยันความบริสุทธิ์ของรัฐบาลแล้วก็ยังออกมาให้สื่อมวลชนเลือกข้างด้วยนะคะ
ผมก็อยากจะเรียกร้องว่าท่านนายกไม่ควรที่จะ ทำอย่างนั้น วันนี้เนี่ยท่านมีหน้าที่ในการรักษา ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ท่านมีหน้าที่รักษาชีวิตของคนไทยทุกคนและท่านมีหน้าที่ในการรักษาระบอบประชาธิปไตยท่านต้องสำนึกตรงนี้และเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งครับอย่าใช้อารมณ์มาเป็นตัวกำหนดว่าท่านพอใจไม่พอใจหรือมีความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับตัวท่านเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเกี่ยวกับกลุ่มต่างๆในบ้านเมืองนะครับขอให้มีความเป็นผู้นำในการที่จะใช้ความอดทนนะครับแล้วก็มีสติในการที่จะทบทวนเรื่องราวต่างๆเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ
ที่การบอก
ใช้ความรุนแรง นะครับฝ่ายใดที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็จะไม่มีความชอบธรรม